สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหร ซึ่งเป็นรายการที่ต้องการให้ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ เพื่อให้ท่านที่จะไปพบกับโหรสามารถเข้าใจคำพยากรณ์ของโหร ได้อย่างถูกต้องและบางท่านอาจจะสามารถต่อยอดเพื่อเรียนโหราศาสตร์ในระดับที่สูงขึ้นไปได้ ในอนาคต สำหรับในตอนนี้จะเป็นเรื่องราวของดาวคู่ธาตุและดาวคู่สมพลสามารถติดตามกันได้เลยนะครับ ช่วง 2-3 ตอนที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่เป็นพื้นฐานเกี่ยวกับเทคนิคที่ใช้ในการพยากรณ์ของโหราศาสตร์ไทย ในตอนนี้ก็จะขอย้อนกลับมาคุยกันถึงในเรื่องดาว เพื่อเป็นการทบทวนและขยายลงลึก เพราะว่าในช่วง 2-3 ตอนที่ผ่านมาก็ได้มีการพูดคุยถึง ดาวบางเรื่องซึ่งบางท่านอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนก็จะขอยกมา คุยกันในตอนนี้เป็นการเพิ่มเติมความรู้ให้กับทุกท่านที่ติดตามจะได้นำไปใช้ในการพยากรณ์ ดวงชะตาได้สมบูรณ์แบบมากขึ้น เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของดาวคู่ธาตุนะครับ สำหรับท่านที่ได้ติดตามรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหรมาจนถึงตอนนี้ ก็คงจะทราบว่าในทางโหราศาสตร์ไทยนั้นจะมีธาตุอยู่4ธาตุด้วยกัน ก็ได้แก่นะครับ ธาตุแรกเป็นธาตุไฟซึ่งเป็นธาตุที่ให้ความรู้สึกถึงความร้อน ของร้อนการเผาไหม้เผาผลาญ การ เร่งรีบร้อนรนเรื่องของผลกระทบที่เกิดจากความร้อนเรื่องของไฟฟ้า ธาตุที่2คือธาตุดินซึ่งสื่อความหมายถึงแผ่นดินที่นิ่งที่สงบดูหนักแน่นความเคลื่อนไหวช้าๆหรือการอยู่คงที่ ความอดทนต่อสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นต่างๆการมีเสถียรภาพรวมไปถึงเรื่องของความมั่นคง ธาตุที่3คือธาตุลมส่วนใหญ่จะแสดงถึงสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามกับดิน เมื่อธาตุดินคือความนิ่งสงบธาตุลมก็คือความเคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ การเปลี่ยนแปลงผันผวนความคล่องตัวกระฉับกระเฉงความรุนแรงและรวดเร็วการเกิดพายุหรือวาตภัย ธาตุสุดท้ายก็คือธาตุน้ำ แสดงคุณสมบัติความเป็นของเหลว เป็นน้ำเป็นความเยือกเย็นให้ความรู้สึกที่อ่อนโยนมีความอ่อนตัวความรอมชอมปรับตัวได้เก่งเช่นเดียวกับน้ำที่มีรูปทรงไปตามภาชนะ ไม่ชอบความรุนแรง ธาตุทั้งสี่นั้นจะถูกกำหนดให้ประจำแต่ละราศีตามที่ท่านได้ศึกษามาแล้วโดยเริ่มจากราศีเมษเป็นต้นธาตุไฟต่อด้วยธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำเรียงไปตามลำดับราศี เมื่อถึงราศีสิงห์ก็ขึ้นเป็นธาตุไฟรอบใหม่นะครับลองดูในตัวอย่าง จากตัวอย่างที่ยกมาเป็นเรื่องของราศีธาตุที่ท่านได้เรียนรู้กันมาแล้วแต่สำหรับธาตุของดาวจะแตกต่างออกไป เพราะดาวเกษตรในแต่ละราศีก็จะมีธาตุที่แตกต่างจากราศีธาตุที่กล่าวมาแล้วตามตัวอย่าง อย่างเช่นในราศีเมษนะครับ ท่านก็ทราบดีว่ามีดาวอังคารเป็นดาวเกษตรเจ้าเรือน ราศีเมษเป็นราศีแม่ธาตุไฟแต่ดาวอังคารนั้นในทางโหราศาสตร์ไทย กลับจัดว่าเป็นดาวธาตุลมจึงเป็นเรื่องราวที่ท่านควรจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ในทางโหราศาสตร์ไทยก็ได้กำหนดให้ดาวทุกดวงมีธาตุของตัวเอง ซึ่งจะเรียกกันว่าครองธาตุ ดาวแต่ละดวงจะครองธาตุแตกต่างกันไปและเป็นคุณสมบัติประจำของดาวแต่ละดวง ดาวต่างๆจะถูกกำหนดให้ครองธาตุเป็นคู่ๆกันดังนี้นะครับ ดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์ก็จะครองธาตุไฟ ดาวพฤหัสบดีกับดาวจันทร์ก็จะครองธาตุดิน ดาวอังคารกับราหูก็จะครองธาตุลม ดาวศุกร์กับดาวพุธนะครับก็จะครองธาตุน้ำ ดาวที่ครองธาตุเดียวกันทางโหราศาสตร์ก็จะเรียกว่าเป็นดาวคู่ธาตุซึ่งก็จะมี4คู่ตามแต่ละธาตุนั่นเอง ซึ่งในเรื่องของธาตุนี้ ก็จะเป็นเรื่องสำคัญที่ท่านผู้สนใจโหราศาสตร์จะต้องจดจำ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการพยากรณ์ดวงชะตานั่นเอง สำหรับดาวที่เหลืออีก2ดวงที่ไม่ได้กำหนดเรื่องธาตุไว้นั้นคือดาวมฤตยูและเกตไม่ได้เข้าเป็นคู่ธาตุกับดาวอื่นๆแต่ถูกกำหนดให้เป็นธาตุพิเศษเอาไว้ โดยดาวมฤตยูถูกกำหนดให้ครองอากาศธาตุหมายถึงธาตุที่ว่างเปล่า ส่วนเกตก็จะถูกกำหนดให้ครองวิญญาณธาตุจัดเป็นธาตุที่เป็นนามธรรม ธาตุต่างๆก็คล้ายกับดาวนะครับมีการกำหนดแบ่งฝ่ายด้วยกัน โดยมีการจับคู่กันได้แก่ธาตุไฟกับธาตุลม เป็นธาตุบาปเคราะห์ก็จะเป็นฝ่ายเดียวกันหนุนเสริมกัน ธาตุดินกับธาตุน้ำก็เป็นธาตุสุภเคราะห์ก็จัดเป็นอีกฝ่ายหนึ่ง ดาวที่เป็นคู่ธาตุกันถ้ามาสถิตอยู่ด้วยกันก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หรือถ้าไปสถิตอยู่ในราศีที่เป็นราศีธาตุเดียวกัน หรือราศีธาตุที่เป็นมิตรก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้เหมือนเป็นญาติพี่น้องที่สนิทสนมมาช่วยเหลือกัน เช่นในตัวอย่างที่2นะครับลองดูนะครับว่าจะเห็นว่าดาวอังคารธาตุลมสถิตกุมลัคนาอยู่ที่ราศีสิงห์ธาตุไฟ ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนภพพันธุและสุภะมาถึงตรงนี้แล้วสำหรับผู้ที่ติดตามรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหรมาตลอดก็คงจะบอกกับตัวท่านเองได้ว่าดวงชะตานี้เข้มแข็งหรือไม่ จากตัวอย่างที่ยกมาก็จะเห็นว่าดาวอังคารดวงเดียวเมื่อไปสถิตอยู่ในราศีธาตุที่เป็นมิตรกับดาวตัวเองก็จะเข้มแข็งขึ้น ในทางโหราศาสตร์ไทย ให้ความสำคัญกับการศึกษาเรื่องธาตุของดาวและราศีธาตุมาก เพราะเป็นเรื่องที่จะช่วยให้ ผู้ที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์นำมาใช้ช่วยในการอ่านดวงชะตาออกมาเป็นคำพยากรณ์ที่แม่นยำและละเอียดมากขึ้น จนโบราณอาจารย์จะแยกการศึกษาเรื่องธาตุของดาวและราศีธาตุเป็นส่วนแยกต่างหากออกไป เรียกว่าเป็นการเรียนเรื่องอสีติธาตุ ซึ่งทางรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหรจะนำมาขยายความลงลึกในรายละเอียดที่ท่านจะ สามารถติดตามได้ ต่อไปนะครับ เรื่องที่2ในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของดาวคู่สมพล ดาวคู่สมพลก็จะหมายถึงดาวที่จับคู่กันแล้วจะมีกำลังอยู่เสมอ จะส่งพลังให้เสริมกันทำให้เกิดพลังที่ยิ่งเข้มแข็งขึ้นไป ถึงแม้ว่าดาวใดดาวหนึ่งจะตกอยู่ในตำแหน่งที่เป็นนิจหรือเป็นปรเกษตร หรืออยู่ในราศีที่ดาวอ่อนกำลังลงก็ตาม แต่เมื่อได้จับคู่กับดาวที่เป็นคู่สมพลกันแล้ว ดาวคู่นั้นก็จะมีพลังกลับขึ้นมาได้ ดาวคู่นั้นจะเป็นเจ้าเรือนภพอะไรก็ตาม ก็จะทำให้ภพเรือนนั้นเข้มแข็งขึ้นมา ในทางโหราศาสตร์ไทยก็จะจัดวางดาวคู่สมพลเป็น4คู่ ตามกำลังของดาวพระเคราะห์ ซึ่งแต่ละดวงจะมีกำลังแตกต่างกันนะครับ มีพระอาทิตย์ที่มีกำลังเท่ากับ 6 พระจันทร์มีกำลังเท่ากับ 15 ดาวอังคารมีกำลังเท่ากับ 8 ดาวพุธมีกำลังเท่ากับ 17 ดาวพฤหัสบดีมีกำลังเท่ากับ 19 ดาวศุกร์มีกำลังเท่ากับ 21 ดาวเสาร์มีกำลังเท่ากับ 10 และสุดท้ายราหูมีกำลังเท่ากับ 12 หลักการจับคู่ดาวสมพลที่ทางโหราศาสตร์ไทยใช้ก็คือนำดาวพระเคราะห์2ดาว ที่มีกำลังรวมกันได้เท่ากับ 27 เป็น1คู่ดาวสมพล ซึ่งรวมกันได้4คู่ก็ได้แก่ พระอาทิตย์กับดาวศุกร์ ซึ่งรวมกำลังกันแล้วได้เท่ากับ 27 พระจันทร์กับราหู ก็ 15 กับ 12 ก็เป็น 27 ดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดีก็ได้ 27 ดาวพุธกับดาวเสาร์รวมกำลังแล้วก็ได้ 27 ท่านอาจสงสัยว่า ตัวเลขที่ต้องการคือ 27 นั้นมาจากไหนนะครับ จริงๆแล้วที่มาของผลรวมกำลังดาวคู่สมพลเท่ากับ 27 นั้น ก็จะมาจากดาวฤกษ์ที่เป็นกลุ่มๆเรียงรายกันอยู่ในอาณาบริเวณของจักรราศีหรือในทิศทางของสุริยะวิถีซึ่งจะเป็นเส้นทาง ที่พระอาทิตย์โคจรเคลื่อนไปรอบโลกของเรา อันนี้เราคุยกันตามหลักของ โหราศาสตร์นะครับ ที่มองว่าโลกเป็นศูนย์กลางไม่ใช่ตามหลักของดาราศาสตร์ โดยโบราณอาจารย์ทางโหราศาสตร์ไทยได้นำเอาดาวฤกษ์ที่เรียงรายอยู่เหล่านั้น มาจัดเป็นกลุ่มๆได้ทั้งหมด 27 กลุ่ม แต่ละกลุ่มก็จะถือเป็น1ฤกษ์ จึงรวมเป็นทั้งสิ้น 27 ฤกษ์ เช่นพรณีฤกษ์ มาฆฤกษ์ วิสาขฤกษ์ เรวดีฤกษ์ เป็นต้น ดาวพระเคราะห์คู่สมพลถ้าปรากฏในดวงชะตาผู้ใดจะเป็นคู่หนึ่งคู่ใดก็ตาม ก็จะส่งผลดีให้มีพละกำลังที่เข้มแข็ง แต่โบราณอาจารย์โหราศาสตร์ไทยบางท่าน จะกำหนดว่าดาวคู่สมพลที่จะได้พละกำลังที่เข้มแข็งขึ้น จะต้องเป็นคู่ใดคู่หนึ่งอยู่ร่วมราศีกันหรือเล็งกัน และที่สำคัญคือการร่วมราศีหรือเล็งกันนั้น จะต้องไม่มีดาวพระเคราะห์ใดๆ เข้ามาปะปนหรือสถิตอยู่ด้วยนั่นเอง การให้พละกำลังที่เข้มแข็งของดาวคู่สมพลนั้น ก็จะเป็นไปตามอำนาจของดาว ต่างๆ และอำนาจของดาวเจ้าเรือนชะตาแต่ละคู่ว่าทำหน้าที่ใดในเรือนชะตาด้วยนะครับ คู่แรกคู่พระอาทิตย์กับดาวศุกร์ ก็จะให้กำลังตามอิทธิพลของดาวในด้านยศศักดิ์ด้านการเงิน ความรัก อารมณ์ ส่งเสริมให้เจ้าชะตาเป็นบุคคลที่กว้างขวาง มีความสุขในชีวิตสมรส เป็นผู้ที่สนใจในด้านศิลปะ ดนตรี ช่วยให้เจ้าชะตาเกิดความสุข ความเจริญ นอกจากนั้นก็ต้องพิจารณาว่าพระอาทิตย์และดาวศุกร์ของเจ้าชะตา เป็นดาวเจ้าเรือนภพเรือนใดในดวงชะตานั้นๆ คู่ที่สองเป็นคู่ของพระจันทร์กับราหู เป็นคู่สมพลที่จะให้คุณแรงต่อเจ้าชะตา ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่เด่น หรืออยู่ในภพเรือนที่ให้คุณกับเจ้าชะตา โดยจะให้กำลังทางการต่อสู้ผจญภัยในการดำเนินชีวิต ให้คุณแรง สามารถช่วยคุ้มภัยได้ แต่โบราณอาจารย์ท่านจะเตือนให้ระวังในกรณีที่ ดาวคู่สมพลคู่นี้ไปสถิตร่วมกันอยู่ในราศีกรกฎโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของการละเมิดศีลห้าในข้อที่3ท่านคงจะจำได้นะครับว่าศีลห้าข้อที่3กล่าวถึงเรื่องอะไร ซึ่งเป็นไปตามสโลกโหรโบราณที่ได้กล่าวไว้ว่า พระราหูกุมจันทร์แลเรือนจันทร์อังคารนั้นราหูคูท่านทักมักแย่งลักเสพสู่คู่ของเขา พระราหูกุมจันทร์ก็คือดาวคู่สมพลคู่นี้นะครับไปสถิตอยู่ในเรือนจันทร์เรือนจันทร์ก็คือราศีกรกฎนั่นเอง สำหรับคู่ที่3ก็เป็นดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดีก็จะให้กำลังในด้านสติปัญญาความคิดที่เฉียบแหลม เด็ดขาดรวดเร็วรุนแรงและที่จะบันดาลผลดีให้เจ้าชะตาอย่างมากคือจะเป็นไปตามสโลกโหรโบราณที่กล่าวไว้ว่า พฤหัสบดีร่วมอังคารชาญเชายิ่งจำทุกสิ่งมั่นคงไม่หลงไหล ดาวคู่นี้เมื่ออยู่ร่วมกันเจ้าชะตาจะมีความเฉลียวฉลาด มีไหวพริบมีปฏิภาณดี มีความจำดีเลิศเพราะดาวพฤหัสบดี โดยปกติแล้วก็ให้คุณทางด้านสติปัญญา ส่วนดาวอังคารก็จะให้คุณในทางปราดเปรียวว่องไว โบราณอาจารย์ท่านจึงกล่าวไว้ว่าดาวคู่สมพลคู่นี้จะแสดงผลเด่นล้ำเมื่อไปสถิตอยู่ร่วมกันในภพที่ 5 ก็คือภพปุตตะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เจ้าชะตาที่ภพปุตตะตรงกับราศีกรกฎซึ่งเป็นราศีที่ดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งอุดนั่นเอง แต่ถ้าภพที่ 5 คือภพปุตตะของเจ้าชะตาไปตรงกับราศีมังกร ซึ่งเป็นราศีที่ดาวอังคารได้ตำแหน่งอุด เจ้าชะตาในดวงชะตานี้ก็จะต้องระมัดระวัง ใช้สติคอยควบคุมตนเอง อย่าใช้ความฉลาดของตนเองไปในทิศทางที่ไม่ดีนะครับ ดาวคู่สุดท้ายในกลุ่มดาวคู่สมพลก็คือดาวพุธกับดาวเสาร์ ดาวคู่นี้ก็จะให้กำลังทางด้านการพูด การเจรจาและการกระทำซึ่งเป็นไปได้ทั้งการใช้วาจาสำนวนโวหารที่จับใจผู้ฟังจนเกิดอารมณ์คล้อยตาม หรือการใช้วาจาเชือดเฉือน กระทบกระเทียบ แดกดันก็จะมาจากดาวคู่สมพลคู่นี้ นอกจากนั้นจะต้องพิจารณาว่าดาวพุธและดาวเสาร์ของเจ้าชะตาเป็นดาวเจ้าเรือนภพเรือนใดในดวงชะตานั้นสำหรับท่านที่สนใจติดตามอย่าลืมสิ่งที่สำคัญนะครับ คือการหมั่นทบทวนในเรื่องต่างๆ ที่เคยศึกษามาแล้วให้สม่ำเสมอ จดจำให้แม่นยำ ก็จะช่วยให้ท่านสามารถวิเคราะห์และอ่านดวงชะตาได้อย่างแม่นยำขึ้น ดาวคู่ธาตุและดาวคู่สมพลเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาทางด้านโหราศาสตร์ เป็นพื้นฐานที่สำคัญสำหรับการศึกษาโหราศาสตร์ในระดับที่สูงขึ้นไป ดังนั้นผมอยากจะกำชับอีกครั้งนะครับว่าอย่าลืมที่จะต้องทบทวน และในตอนถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรต่อไปผู้ที่สนใจก็สามารถติดตามช่องสาระสำราญในรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหรกันได้นะครับ สวัสดีครับ